ฉันเป็นแม่แท้ๆของมิลินค่ะ
ผมออกมาซื้อกับข้าวน่ะ
และฉันก็บอกเขาด้วยนะคะ ว่าฉันจะมาเจอคุณ
แม่คิดว่าหนูจะไปอยู่กับแม่แท้ๆใช่ไหมคะ
คุณอย่าโกหกกันได้ไหม
เหมือนเมื่อ9 ปีก่อน
มิลินลูก เดี๋ยววันนี้แม่พาไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ
แม่คะ แม่ร้องไห้ทำไม
ที่รัก คุณร้องไห้ทำไมอ่ะคุณเป็นอะไร ใครทำอะไรคุณเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ
แม่โกหก เวลาที่แม่โกหกทีไร แม่ชอบจิกมือตัวเอง เห็นไหม หนูรู้ใจแม่ที่สุด
รู้ทันอีกแล้วนะ แม่โกหกหนูไม่ได้เลยอะ แต่หนูกับพ่อโกหกแม่ ปั่นหัวแม่ คุณคิดว่าฉันโง่มากใช่ไหมคะ คุณคิดว่าฉันรู้ไม่ทันคุณใช่ไหมอะ
คุณ พูดเรื่องอะไรอ่ะ
คุณเลิกเสแสร้งได้แล้วค่ะ คุณใช้วันหยุดพาลูกไปเที่ยวกับคนอื่น แต่คุณกลับมาโกหกฉันว่าคุณไปหาย่า นี่คุณคิดว่าฉันโง่มากใช่ไหมอะ
คุณ รู้ได้ยังไงอ่ะ
ฉันรู้ก็แล้วกัน คุณจะพาลูกไปเที่ยวกับเขา ฉันไม่เคยคิดจะห้ามคุณเลย ฉันเข้าใจมาตลอด แต่ฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่ามีอะไรให้พูดกันตรงๆอะ ฉันเกลียดที่สุดเลยคือการโกหก เค้ก
ใช่ค่ะ หนูกับพ่อไปหาซื้อเค้กวันเกิดให้แม่ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย
ใช่ ผมกับมิลินตั้งใจซื้อเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ให้คุณ แต่ว่า ดันไปเจอฟ้าซะก่อน
มิลินลูก เดี๋ยววันนี้แม่พาไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ
หนูไม่ว่างหรอกค่ะ หนูต้องรีบไปซื้อเค้ก
ถ้าคุณอยากพาลูกไปเที่ยวเนี่ย ไว้วันอื่นนะ วันนี้พวกเราไม่ว่างจริงๆ เราต้องรีบไปหาซื้อเค้กเนี่ย พอดีวันนี้เป็นวันเกิดดาว ขอตัวก่อนนะ ไปลูกไป
แม่ขอโทษนะมิลิน ที่แม่ต่อว่าหนู ฉันขอโทษนะคะคุณ ที่ฉันใส่อารมณ์กับคุณและลูกอะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมเข้าใจ คุณโกรธเพราะว่าคุณคิดว่าผมไปกับเขา คุณไม่พอใจก็ แสดงว่า คุณหึง ก็หมายความว่า คุณ รักผมกับลูกมากไงล่ะ คุณถึงได้มีอาการแบบเนี้ย
บ้า พูดอะไรต่อหน้าลูกอะ ใครรักคุณ อย่ามามั่วนะ
วันนี้หนูไปหาซื้อเค้กทั้งวัน เหนียวตัวหมดแล้วเนี่ย งั้นหนูไปอาบน้ำกันนะคะ
ที่รัก ผมขอโทษนะที่ผม ไม่บอกความจริงกับคุณ ทำให้คุณเข้าใจผิดแล้วก็ ทำให้คุณเสียใจอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าคุณบอกฉัน มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ แต่สิ่งที่ฉันต้องการ คือครอบครัวที่เปิดเผย จริงใจ มีอะไรก็ต้องคุยกัน และต่อจากนี้ไป ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม คุณอย่าโกหกฉันอีกนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันจะไม่ให้อภัยคุณอีกเด็ดขาด
ครับ แล้ว ถ้าคุณไม่ให้อภัยผม คุณจะทำยังไงกับผมเหรอ
คุณกับฉัน เราก็หย่ากัน
ไอ้คอม ฉันจะทำไงดีวะ ฉันจะบอกความจริงกับดาวยังไงวะ แล้วถ้าฉันบอกไป เขาจะโกรธฉันไหม เขาจะหย่ากับฉันไหมวะ
มาถึงขนาดนี้แล้ว บอสก็ต้องพูดความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย บางทีคุณผู้หญิงอาจจะยอมรับได้ก็ได้นะครับ ก็ดีกว่าบอสโกหกคุณผู้หญิงอยู่แบบนี้
แล้วถ้าฉันบอกความจริงกับเขาแล้วเขาหย่ากับฉันล่ะ ฮัลโหลที่รัก คือ ผมมีเรื่องอยากสารภาพความจริงกับคุณอะ คุณเลิกงานแล้วรีบกลับคอนโดนะ
สวัสดีค่ะ คุณดาว
คุณจะมาปั่นหัวอะไรฉันอีก ฉันไม่มีเวลามาเล่นตลกกับคุณหรอกนะ
มีเรื่องที่คุณยังไม่รู้ คนที่คุณนอนอยู่ด้วยทุกคืน เขาไม่ใช่แค่คนขับรถ แต่เขาคือคุณโอ๊ตอนาวิน เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ แล้วคุณรู้ไหม ว่าที่เขาต้องปิดบัง เพราะว่าเขากลัวว่าผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตเขาจะมาหลอกเอาทรัพย์สิน ถ้าเขารักคุณจริง เขาคงไม่ปิดบังคุณหรอก คุณก็คิดเอาเองแล้วกันนะคะ
ดาว คุณกลับมาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ
เราหย่ากันเถอะ คุณโอ๊ตอนาวิน คุณน่าจะได้รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมนะ สนุกมากไหม ที่โกหกฉันอะ ปลอมตัวเป็นคนขับรถมาอยู่ห้องเช่าเล็กกับฉัน แถมยังพาลูกสาวมารวมหัวกันหลอกฉันด้วย ปั่นหัวฉัน สนุกมากไหมที่เล่นเกมปั่นหัวฉันอะ
ดาวคุณฟังผมอธิบายก่อนได้ไหม
คุณกลัวว่าถ้าฉันรู้ว่าคุณรวย ฉันจะมาเกาะคุณ คุณกลัวจะต้องแบ่งทรัพย์สมบัติให้ฉันใช่ไหม ฉันบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าฉันจะไม่เอาเงินของคุณแม้แต่บาทเดียว เราหย่ากันเถอะ
ดาว
บอสครับ ผมได้ไฟล์จากกล้องวงจรปิดของโรงแรมในคืนที่เกิดเหตุเมื่อ9 ปีที่แล้วมาแล้วครับ
ผู้หญิงในคืนนั้นคือดาวเหรอ แสดงว่าคนที่ฉันนอนด้วยคือดาว ไม่ใช่ฟ้า แล้วมิลินอ่ะ ไอ้คอม แกรีบไปหาข้อมูลเรื่องนี้มาให้ได้ ฉันต้องการรู้ว่ามิลินเป็นลูกใครกันแน่ ฉันให้เวลาแก3 ชั่วโมง ถ้าแกทำไม่ได้ ฉันจะไล่แกออก
ครับ บอสครับ ผมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ยังไม่ถึง3 ชั่วโมง ผมยังไม่โดนไล่ออกใช่ไหมครับ
ถ้าแกไม่รีบพูดมาฉันจะไล่แกออกตอนนี้แหละ
ผมได้ข้อมูลมาจากโรงพยาบาล เมื่อ9 ปีก่อน คุณผู้หญิงตั้งท้อง แล้วเกิดอุบัติเหตุครับ ตอนนั้นคุณผู้หญิงหมดสติระหว่างคลอด แต่พอตื่นขึ้นมา หมอก็บอกว่าลูกเสียชีวิตครับ แต่ที่จริง เด็กคนนั้นไม่ได้เสียชีวิต แต่ถูกซื้อตัวไปครับ คนที่ซื้อตัวเด็กคนนั้นไป คือคุณฟ้าครับ
งั้นก็แสดงว่า ดาวคือแม่แท้ๆของมิลินเหรอ
ใช่ครับบอส
ไอ้คอม แกรีบไปจัดการเรื่องเอกสาร ฉันจะโอนย้ายทรัพย์สินของฉันทั้งหมด ให้ดาวเป็นผู้ดูแลแต่เพียงผู้เดียว แล้วแกเอาหลักฐานที่มีทั้งหมด ไปส่งให้ผู้กำกับประยุทธ์ ให้ตำรวจลากคอ คนที่จัดฉากเรื่องนี้ และคนที่เกี่ยวข้อง เข้าตารางให้หมดทุกคน
ครับบอส
นะ แกพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็ช่วงนี้ฉันเห็นแกเครียด ฉันก็เลยอยากพาแกมาเดินเล่นไง เผื่อแกจะสบายใจขึ้น
ที่รัก
คุณมีเวลาว่างแล้วใช่ไหม งั้นเราไปหย่ากันเถอะ
คุณใจเย็นๆแล้วฟังที่ผมพูดก่อนได้ไหม หลังจากนั้นคุณจะโกรธผม คุณจะเกลียดผม คุณจะหย่ากับผม ผมก็จะยอมรับ และเคารพการตัดสินใจของคุณ
ถ้างั้นก็รีบๆพูดมา จะได้รีบไปหย่ากันสักที คุณเอาคลิปนี้มาให้ฉันดูทำไม ถึงฉันจะเคยผ่านผู้ชายมา แล้วมันยังไง ถึงยังไงเราก็ต้องหย่ากันอยู่ดี
คุณช่วยดูคลิปนี้ให้มันดีๆหน่อยได้ไหม คนในคลิปคือเราสองคน
อะไรนะ ผู้ชายที่ลากฉันเข้าห้องวันนั้นคือคุณเหรอ
ใช่ แล้วมิลิน ก็เป็นลูกของคุณ ไม่ใช่ลูกของฟ้า เมื่อ9 ปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณเกิดอุบัติเหตุ แล้วคลอดลูกก่อนกำหนด คุณสลบไป พอคุณฟื้นขึ้นมา หมอก็ได้บอกกับคุณว่าลูกคุณเสียไปแล้ว แต่ในความเป็นจริง ลูกคุณไม่ได้เสียไป แต่ถูกฟ้าซื้อตัวไป เพื่อมาหลอกผม ฟ้าเขาทำแบบนั้นเพื่ออยากแต่งงานกับผม ผมได้ตรวจ DNA ดูแล้ว DNA ของมิลิน ไม่ตรงกับฟ้า แต่ตรงกับคุณ
คุณพูดจริงเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ มันเหมือนฉันฝันไปเลยอะคุณ ฉันก็ว่า ทำไมวันนั้นคุณฟ้าเขาพูดจาแปลกๆ เขาพูดถึงเรื่องเมื่อ9 ปีที่แล้ว เขาบอกว่า ตอนนั้นฉันโง่ยังไง ถึงตอนนี้ฉันก็โง่อยู่อย่างนั้นน่ะ
ตอนนี้ฟ้ากับหมอคนนั้น ถูกตำรวจจับตัวได้เรียบร้อยแล้ว เขาได้รับผลกรรมที่เขาก่อแล้ว
แม่คะ แม่คือแม่จริงๆของหนูใช่ไหมคะ น้าคอมเล่าให้หนูฟังหมดแล้ว
มิลินลูกแม่ แม่เห็นว่าหนูเสียไปแล้วจริงๆ คนใจร้ายพาหนูจากแม่ไปตั้ง9 ปี
ดาว ฉันยินดีกับแกด้วยนะ ฉันขอตัวก่อนละกัน
ลูกแม่